เฮ้ยอยากเติมแต่แพงจัง ไม่ต้องห่วง เรามีร้านแนะนำนั่นก็คือ Elasticshop เพราะราคาถูกปลอดภัยเติมไว ขนาด The Flash ยังตามไม่ทัน และยังไม่หมดแค่นั้น ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไม่ refund ด้วยนะจ๊ะ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิป รออะไรกันอยู่ไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมเราก็เปิดหน้ามาในการที่เราขุดแร่เงินขายอยู่นั่นเองนะครับผม <laughs> โอเค ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าเรามาขุดแร่มาตกปลาหรือว่ามาเก็บผลไม้ทำไมละกันนะครับผมเราก็จะมาบอกในคลิปนี้ละกันเนาะซึ่งอย่างแรกเลยละกันนะครับในการขุดแร่นะครับเราสามารถเอาไปขายได้เว้ยเออซึ่งการขุดแร่นะครับผมเราสามารถไปขายได้ตรงนี้เลยนะครับในร้านประมูลนะครับผมนี่เลยนะครับซึ่งแต้มนะครับผมนี่เลยเราสามารถเอาแต้มนะครับไปแลกของต่างๆได้ในร้านค้าละกันนะครับผมนี่เลยนะครับ ซึ่งของที่ขายนะครับก็จะแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเอาอะไรมาขายเนาะแต่ส่วนตัวสำหรับผมนะครับในการที่เพื่อนๆนะครับฟาร์ม บอสสายหมอกได้แล้วนะครับผมในช่วงแรกนะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเอาอาวุธไปใส่นะครับแนะนำว่าให้เอาไปขายก่อนนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับเหตุผลแรกๆเลยคือราคามันสูงครับเออแรกๆอาจจะหายากครับแต่พอเล่นไปเรื่อยๆนะครับอาวุธจะหาง่ายมากๆนะครับและผมรู้สึกว่าช่วงแรกนะครับเอาอาวุธไปขายก่อนครับเพื่อราคามันจะได้สูงๆแล้วเราขายออกจะได้คุ้มๆเนาะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับและอีกคำถามหนึ่งนะครับผมเราขุดแร่เราตกปลาเราหาแอปเปิลเราหาของต่างๆไปทำไมครับเพื่อเอามาส่งออกครับผมส่งออกในที่นี้คือการทำ quest สำหรับทักษะอาชีพต่างๆนะครับผมนี่เลยนะครับสมมุติว่าแปรธาตุนะครับผมเนี่ยเขาต้องการเนี่ยส่งคำขอไปนะครับผมต้องการอัญมณีสีขาวแล้วก็ส่งไปให้เขานะครับต้องการอัญมณีสีเขียวแล้วก็ส่งไปให้เขาครับต้องการ rune แล้วก็ส่งไปให้เขาครับส่งไปเพื่ออะไรเพื่อเรานะครับทำการ up level ได้เออซึ่งการแปรธาตุต่างๆนะครับผมมันก็จะเป็นเลเวลแยกของมันนะครับผมอย่างเช่นแปรรูปเป็นเลเวลห้าแล้วนะครับผมสำหรับผม แปรธาตุเป็นเลเวลสองแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งพอเลเวลเราสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับของที่ craft ต่างๆก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยใครทำก่อนได้ก่อนครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือการที่เราได้อัญมณีสีม่วงมานะครับทำให้ตัวละครเราเก่งมากขึ้นเพราะอาวุธนี้มันจะเพิ่ม เอ ที เค เพิ่ม crit rate เพิ่ม crit damage ได้นะครับเพื่อนๆฟาร์มแล้วก็สามารถเอามาใส่ให้กับเราได้ดีมากๆนะครับ ค่าพลังเพื่อนๆก็จะพุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับผมรู้สึกได้เลยนะครับและมันไม่ได้มีดีแค่นั้นนะครับผมมันก็จะมีหมดเลยนะครับผมหนังสือคาถาต่างๆนะครับผมระบบ rune นะครับรวมถึงมีคัมภีร์กาชาให้สุ่มได้แล้วก็มีสัญลักษณ์ให้ craft ได้ด้วยนะครับซึ่งสัญลักษณ์นะครับผมเอาไปทำไมนะครับผมเอาไปเพื่อให้เรานะครับผมอัพขีดจำกัดเลเวลได้นั่นเองนะครับผมเออเลเวลมันจะตันที่หกสิบใช่ไหมแต่ถ้าเราอัพพวกนี้เสร็จปั๊บมันก็จะเป็นเลเวลหกสิบสอง หกสิบสี่ไปเรื่อยๆเนาะและดีๆอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยครับ สมุดอัพเลเวลตรงนี้นะครับผมโคตรดีนะครับผมแนะนำว่าควรรีบทำแปรธาตุไปถึงเลเวลหกให้เร็วที่สุดละกันนะครับผมและผมรู้สึกว่าร้านค้าในช่วงแรกในการประมูลนะครับแนะนำว่าควรไปประมูลเกี่ยวกับลูกบาศก์ละกันนะครับผมแก่นเวทนั่นเองนะจ๊ะซึ่งหน้าตาของมันนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมนี่แนวนี้เลยนะครับผมแนะนำว่าให้ไปซื้อสีฟ้าก่อนครับสีฟ้านี่จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับนี่เพราะว่าขาดแคลนมากๆเลยนะครับผมสำหรับผมเนาะวิธีการฟาร์มของมันนะฮะแก่นแท้แก่นเวทนะก็คือการที่เราซื้อได้แล้วก็ไปฟาร์มในต่างๆได้คือเอย่าฟูเลนนะครับลูคูลังมานะครับแต่ความจริงแล้วมัน drop ยากมากๆเลยละกันนะครับผมถ้าไม่ผมลองปล่อย auto แล้วผมแทบไม่ได้เลยนะครับผมได้น้อยมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่ที่จะออกนะครับผมก็จะเป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับซึ่งมันก็ออกน้อยเหมือนกันอัตราก็ออก drop โคตรน้อยเลยผมโคตรซีเรียสเลยนะครับผมตรงนี้นะครับแนะนำว่าควรทำอย่างยิ่งเลยนะครับเอาลูกบาศก์นะครับเพื่ออย่างที่บอกไปครับมาเป็นการที่นี่ครับผมเรามาอัพ rune นะครับผมให้เป็นตรงนี้ครับผมเป็นการ craft rune นะครับ craft rune เพื่ออะไรนะครับเพื่อเสร็จภารกิจตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับเลเวลเราจะได้ไปต่อสักทีนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยนะครับแนะนำว่าควรมารีบปั๊มเลเวลนั่นเองนะฮะเพื่อจะได้ปลดล็อกสิ่งของต่างๆให้เราได้ง่ายขึ้นแล้วก็ให้ตัวละครของเราเก่งมากขึ้นไวๆนั่นเองนะครับผมเราก็สามารถเข้ามาดูได้หมดเลยนะครับว่าเราเขาต้องการอะไรเราบ้างนะครับและพอเรานะครับปลดล็อกเลเวลไปแล้วเราจะสามารถปลดล็อกอะไรได้อีกนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโคตรดีเลยนะครับผมมัน craft ไอ้นี่ได้ด้วยทุกคน incense นะครับที่สามารถเอาไปอัพดาวเอาเวกให้กับเพื่อนๆได้ตรงนี้เลยครับผมรู้สึกว่ามันดีมากๆและก็ควรทำอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าไอ้ถุงรายวันมันให้มาแค่สามครั้งต่อวันนะครับไอ้ไคลอสเนี่ยน่าจะไม่พอแน่นอนนะฮะผมเลยรู้สึกว่าการ craft ตรงนี้ก็จะมาแบ่งเบาภาระเราได้พอสมควรละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆไม่รู้เนาะเออและรวมถึงนะครับที่อัพเลเวลก็มีด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับ potion นะฮะก็สามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับผมหรือว่ามา craft ตรงนี้ได้นะก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยละกันเนาะและมันไม่ได้มีดีแค่นั้นเว้ยทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีนะครับในการที่เราขุดแร่นะครับผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราเสร็จบันทึกนะครับผมสมุดบันทึกได้กดเข้ามาที่คอลเลกชันเลยครับผมคือได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มนะครับผมหินแร่ต่างๆหรือว่าจะเป็นการเก็บผลไม้ต่างๆนะครับหรือว่าเป็นการตกปลาต่างๆนะครับเราก็สามารถได้รับเพชรได้ด้วยแล้วก็รวมถึงได้ scroll คัมภีร์ไปสุ่มได้ด้วยนั่นเองนะครับผมและไม่หมดแค่นั้นครับผมมีลมหายใจที่หายากมากๆนะครับผมในช่วงแรกนะครับก็แนะนำว่ามาฟาร์มตรงนี้แล้วก็มากดรับตรงนี้บอกเลยว่ามีกับได้กับได้ทั้งนั้นนะครับผมสำหรับการฟาร์มตรงนี้เนาะและวิธีการฟาร์มของต่างๆทำยังไงนะครับสำหรับเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับทำไม่เป็นนะครับง่ายๆเลยสมมุติถ้าเราจะหาแร่ธาตุอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยเราหาอันนี้นะครับสำหรับเงินแท่งนะครับเรากดเข้ามาตรงนี้ครับผมและกดเข้ามาตรงนี้ครับปักหมุดตรงนี้นะครับอย่าไปกดซื้อนะครับเสียดายเงินนะครับผมอย่าเพิ่งไปกดซื้อนะครับในช่วงแรกแนะนำว่าให้ไปฟาร์มเองดีกว่าและกดเข้ามาที่สูตรเงินแท่งนะครับนี่เลยแล้วกดตรงนี้ครับกดที่ตรงนี้เลยฮะนี่เลยนะครับสิ่งของที่อยากได้ครับแลกเงินนะครับและกดตรงนี้เหมือนเดิม เรากดเข้าที่ขุดแร่ครับแล้วเราก็ไปฟาร์มแค่นั้นแหละไม่ยากเลยครับผมกดแค่ขุดแร่ครับเห็นไหมมันก็จะพาเราไปฟาร์มของต่างๆนะครับแค่นั้นเลยนะครับแล้วเรากดแค่กด F ฟาร์มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือการที่เราสามารถเสร็จ quest รองได้ด้วยนะครับผมสำหรับ quest รองก็จะมีให้ด้วยนะครับผมนี่เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับ scroll legend สี่ถึงห้า ดาวนะครับอย่างที่บอกไปครับมีแต่ผลได้กับได้ทั้งนั้นเลยนะครับในการที่เราฟาร์มทักษะอาชีพเนาะซึ่งก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำกันได้เนาะซึ่งบางคนอาจจะยังไม่รู้ไงแนะนำนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับรีบฟาร์มนะครับเพราะว่าถ้ามีคนฟาร์มเยอะแล้วนะครับผมของมันก็จะ drop ไม่ทันนั่นเองนะครับผมทำให้เราต้องมานั่ง เอ เอฟ เค แล้วกด เอฟ เอฟ เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับโอเคและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปวิดีโอวันนี้มีเพียงนี้เลยนะครับผมสำหรับข้อดีของการทำทักษะอาชีพต่างๆแล้วก็การขุดแร่ต่างๆนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.